สวัสดีค่ะพบกับช่อง The Little Fairy Girl YouTube วันนี้เราจะมาทำปูอัดทอดกันนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ขั้นแรกนะคะเราต้องแกะนี้ก่อนโอ้อันนี้กินไม่ได้นะคะพลาสติกกินไม่ได้นะทุกคน พลาสติกกินบ่ได้
นี่ก็เป็นปูเบนโตะพลัสนะคะ ซื้อจากไหนคะน้องเป็นไฟ
7-Eleven ทุกสาขาค่ะ
ค่ะ
มีทุกสาขาเลยนะคะ
เฮ้ยแล้วปูอัดนี่มันทำมาจากปูจริงๆไหม
จริงค่ะ
เหรอ มันเป็นเนื้อปลา แต่ว่าเขาอัดมาเป็นปู เป็นแท่ง
ถูกต้อง
สีแดงๆเหมือนปูอัด แต่จริงๆแล้วมันมาจากเนื้อปลานะคะเด็กๆ
ค่ะ
นี่เรากำลังจะทำอะไรคะ
เอามาฉีกค่ะ นำการมาฉีก ชิ้นเท่าไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็ฉีกให้เป็นฝอยๆ เดี๋ยวเราจะทำเป็น ปูอัดเส้น
ใช
ทอด่กรอบ ส่วนประกอบก็จะมี
แต่คุณแม่ไออยู่
อ๋อค่ะ คุณแม่ไม่กินค่ะ คุณแม่จะช่วงนี้ไอนิดนึงนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีปูอัดนะคะ นอกเหนือจากปูอัดเราก็จะมีแป้งอันนี้
แล้วก็แป้งปรุงสำเร็จร
แป้งปรุงูสำเร็จรูปนะคะ
ป
ซื้อจากไหนคะ
อีกแป้งเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ
ค่ะ
ของที่เราใช้หาง่ายมากเลยนะคะ ลองไปทำตามดูอร่อยอีกต่างหาก หาง่ายด้วย
ค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวให้น้องเฟรนช์ฟรายฉีกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดผสมแป้งแล้วก็เดี๋ยวทอดกันนะคะ
นี่ทุกคน
แล้วใส่แป้งนะคะ
ตามจำนวนไหนก็ได้ค่ะ เราค่อนข้างจะใส่เยอะนะคะ เพราะปูอัดเราเยอะค่ะ
พอแล้วค่ะ
โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้มือเลย ใช้มือเลย
มือนี่ต้องล้างก่อนไหมคะเนี่ย
ล้างแล้วนะ
ล้างแล้วนะคะ
นี่ค่ะทุกคน พอปูอัดครบก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ กินก็จะหอมฟูค่ะ น่าอร่อยมาก อุ้ยตกไม่เป็นไรเพราะโดนความร้อน
เพราะอะไรคะ ตกแล้วเอามาใส่ได้เพราะอะไรนะ
โดนความร้อน
เดี๋ยวก็โดนความร้อนใช่ไหมแต่เมื่อกี้โต๊ะเราก็สะอาด
แล้วเชื้อโรคก็ตาย
เพราะว่าคุณแม่เปิ้ลเช็ดแล้ว
โอเค เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเอามาหย่อนเลยนะ
แต่ว่าน้ำมันยังไม่ร้อนทีอะค่ะ เราตั้งน้ำมันไว้
แล้ว ลองหย่อนไปเส้นหนึ่งก่อนได้ไหมคะ
แต่น้ำมันยังไม่ร้อนเลย
หย่อนไปเส้นหนึ่งก่อน
ได้ค่ะ
เอา
เห็นไหมคะ แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่น้องเฟรนช์ฟรายคลุกปูอัดกับแป้งแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลงกระทะ ทีนี้เวลาที่เราใส่น้ำมันเนี่ย ก็ใส่ให้แบบปริ่มเนื้อปูนิดนึง เนาะ กับประมาณเอา กับปริมาณเนื้อปู แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ
นี่นะ ใส่ได้ยัง
ได้ค่ะ ลองดู
หมดด้วยนะ
ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ โอเค
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ อันนี้ก็แบบเดี๋ยวรอให้สีอะมันจะเริ่มเหลืองๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นจากเตาได้
เดี๋ยวน้องเป็นไฟถ่ายให้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวเป็นไฟถ่ายให้
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะน้องเป็นไฟ
สวัสดีค่ะผมก็ห้องเราเรื่องแฟนโกโอ YouTube ต่อกันที่ EP ไหนก็ไม่รู้แต่เรามาทำปวดทอดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะน้องเป็นไฟ
ถ้ามันเย็นอยู่ถ้ามันเย็นมันจะ กรอบแต่ถ้ามันร้อนๆนะนี่เพิ่งทอดเสร็จสดๆเลยนะมันก็จะไม่กรอบนะมันต้องให้แบบรอเย็นๆแต่น้องเป็นไฟอดใจไม่ไหวอยากให้เพื่อนๆดูมากก็เลยถ่ายแบบไม่กรอบ เดี๋ยวจะฟังดูไหมนะแบบไม่กรอบแบบนี้คือ อร่อย ชิ้นเล็ก ก็ไม่กรอบรอให้เย็นก่อนไง
งั้นลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูแบบเป็นสแน็คของกินเล่น ไว้ทานกับเครื่องดื่ม
จะย้ำเพื่อนๆก่อนนะคะว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ
เป็นอาหารว่าง ได้ค่ะ
รอให้เย็นก่อนค่อยกิน
ค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วใช่ไหม โอเค ตั้งใจเรียนกันนะคะ เด็กๆทุกคน